บางทีเราขายอยู่หน้าแถวบ้านฮาลี ง่ายก็ไปก็มาไหม ตำให้โซ่ไหม
ตำไฮโซเลย
มันสุบุญได้ใครใช่ไหม
ทางเรียนประหยัด
เป็นนู่นเลยบอก
เออ
มาพี่น้องแกงบักหอย
บ่
ตำบักหอย
เรื่อยบ้านของเราไปหน่อยหนึ่ง
แต่ทุกเมื่อแล้วก็ขายน้ำอันบ่แม่นบ่ น้ำมันขายอันก๋วยเตี๋ยวขายเลือดหมูนี่
ง่ายมาแล้วง่ายมานี่ละทางเรียนประหยัด
ง่ายกลับไปมา มองเก้าอีกบ่
ง่ายมากเรื่อยบ้านของเราไปหน่อยหนึ่ง
นั่งลง นั่งลงเดี๋ยวตกเก้าอี้
ที่หลวงน้ำใส่ปรุงเลย มันว่าเฮ็ดแบบสดน้ำเนี่ยก็เลยใส่ผักอีเลือดใส่
แต่ยินขนมไปกินข้าวแล้วว่ะ
ก็ไปให้มันเนาะ ก็ไปให้มันมันก็บ่กินแล้วเนาะเขา คือครับ
อ้วนดีครับ
เงี้ยเนาะ
โอ้ย
หนาว
เขาเฮ็ดจังซั่นซั่นบ่ เขาเฮ็ดจังซั่นเหรอ ยังไงกินยังไปสั่นอยู่นี่
แล้วอื้อ ตักข้าว ข้าวอัน
แซ่บๆ ก็จะไปตก
สั่นยัง
สภาพดีเลยมัน
บ่คือคนเป็กนี่
บ่ท่านจะเป็ก แต่อายุก็เปียก ก็อ้างไว้ทันแหละเอา บ่หัวอยู่
ยังนั่งไปอ้าง
จังซี่แต่งสิ่งไอ้หยังก็สิ่งสิบ่ขาดดีๆคือคนรูปหล่อ
เก่งเก่งเก่งเออตักข้าวกิน
บางบึกบางลงมาว่าหั่น บ่เล่นบ่หยังเนี่ยน่าเครียดๆอยู่
เออ
เป็นหยังน้อวะ
ปุ๊กมาตักข้าวกินให้ปุ๊กเบิ่งเด้อ เด้อ เด้อ เด้อ
ขึ้นไปเอาไปซึ่งใกล้เพื่อน
โอ้พี่อุ้มได้ยินเสียงโทรศัพท์บอกพี่อุ้ม พี่อุ้มยังไม่เลิกเรียนเลย
เหรอ
มันหยังน่ะโอ้โห
เฮ้ย
อืม ว่า
น้ำเลย
พี่เด็ดอยู่
แบบฮ้อน
ข่อยบ่ได้โทรข่อยเฮ็ดงานข่อยบ่ให้เจ้าโทร เพราะว่า
จำห้อง คือเตียอยู่เต็มเนี่ย หวาน
มันเดือนเดียวเท่านั้น
หวานสม
อิหยังก็บ่ถึกใจแต้มดอก
เดือนเดียวเท่านั้นบ่
มันบ่ได้
เอาคือว่าบ่ได้เสียมาหลายเดือนแล้ว
กินได้อยู่แต่บ่ได้กินหลาย
อืม
เอาหยัง เอาอันนี้ จะเอานมหรือจะเอาเข่าว อันนี้อ่ะนั่งลงสิล่ะ
มันเป็นแอปบ่หรือเป็นหยัง
นั่งลงอย่าเอาให้ เออเก่งเก่งจังเลยอ่ะ
ก็ไผก็มีมวยบ่
ตั้งจังสิเออ
สอบมันกินข้าวบ่ละแต้ม
ไอ้ตีบ่ค่ะ
เอาก็คือแม่นตัว
กินข้าวอยู่สองสามคำไปตายมันบังคับไปมันกินข้าวมันแหกปากร้องลั่นบ้าน
อืม
บังคับให้มันกินข้าวมันว่าแต้มแกล้ง
เต็มเก่ง
อืม
ได้คำใหม่มาแล้วติ
ตกลงอิหยังน่ะก็บอกว่าให้มันเสียของพ่อข่อยเสียของแม่ก็เว้าจัง
หัวดีเลยแบบนี้ มาเบี่ยงออกนะฟองขาดไป
เออ มันเอาเงินให้จักบาท
ฮ้อนเอาคือไม่อยากน้ำ
มันเสียเท่าไหร่ปลายมันเท่าไหร่
อ้าม
เออ
รสน้ำแกงหมูให้ก็แซ่บเด้อ
อืมแค่นั้นส่วนตัว เออ
มันจะกินผักอีเลือดนำนะ
ไปสิโหลดบาดแอป
เดือด
เพราะว่าเฮาได้แซ่เฮาได้โดนเด้มันขึ้นกระแสมันขึ้นนะ
เขาขี้เหล้า
ก็แล้วแต่
มันบ่มีอันนั้นเนาะ แต่มันต้องแช่ไว้คือว่า โอ้น้ำตาแตกละ
เป็นหยังงุ่มไป
แล้วนี่มันกินเผ็ดบ่ค่อยได้
ก็นั่นตัวล่ะครับโทรศัพท์มันบ่ดีมันก็เฮ็ดบ่ได้
แห้งมากเลย มันน้ำตาแตกไว้
อืมเจ้าก็ไปสแกนเอาโลดโทรศัพท์เจ้ามันดี โทรศัพท์ข่อยนี่บ่มัน เออแค่นี้แหละเดี๋ยวกินข้าวก่อน เออ
มันออกขมๆนิดหน่อย
อืม
อิหยัง
น้ำ
ที่แหละเฮามักอืมแซ่บ
ใจว่าแซ่บดี
ก็ขมแล้วเนาะบ่หอย ใส่น้ำตาลติล่ะ
บ่ดีมาก
เรื่องคือเหมือนเสาคือเมียบอกลิ้นว่า มันขมเหรอใส่มันขมเหรอ
อืม
เอาละว่าพอดีนะเอ้า
ลาบงัวยังกินอยู่ดิ
ผมว่าแต่ว่ากินมันว่าผมคนระเบียบ
<laughs> ว่าก็ตอบดีเลย
แต่ลาบมวยมันบ่กินขมอีหลีนี่อีเหมียวก็มีน่ะ
ว่า เมียบอกลิ้นมากินขม มันหูเลย
ขนาดลาบมวยมันแบ่งเป็นสองอันเนาะเผ็ด
เขาอยากกินหลายเด้อ
เนี่ยบอกให้ดิ
นี่บอกหอยกับตำบักหุ่ง
บ่ค่อยหลายว่ะ
เฮ็ดแจ่วเฮ็ดแจ่วมากิน
เนี่ย
ยายคือจะกิน
ผัดเผ็ดเลยเนี่ย
ยายคือจะกินข้าวได้ แคระ
หอยก็อิ่มไปเครื่องหนึงเลย
ตักมาให้เราอยู่นะลูก
กินน้ำกันเหรอเนาะ
ไปไป
โอ้
ไป
หมกแกะได้ปะ
ไง นั่งตักนี่แหละ
ความแกล้ง ความแกล้ง ความแกล้งแป๋ว ความแกล้ง
ครับ
อืม บอกยัง แซ่บเลย
เอาดำมาคุ้งอยู่บ่เป็นไง ยายตี โอ้ปูดอกหอยหอยหอย
ร้อนหูหอยดิ
แม่
หอยลูกหอย
ไอ้แนวพองมาบาด
อืม
จำขาดได้ได้เนาะเขาเลี้ยงลูกเขา
เมียนบ่ล่ะ
เลี้ยงแล้วบอกว่า
อืม
เลี้ยงเนาะ
มันก็บอกไปกันละ
ลูกเขาก็เลี้ยงตัว
อืม
บ่แม่นคุณเตียวว่าสิไปเลี้ยงลูกเขามาเลี้ยง
เออเป็นไปได้สูงตัวนี้
อืม
แต่ว่าพอหนาเสาทีกันขี่ไปหาดิ
เดี๋ยวสิไปเลี้ยงลูกเขาแล้วมาเลี้ยงว่ะ
มันเห็นสูมือเนาะ คือหอยละ
บ่เกิน2 ปีหรอกนะ
อืม
เดี๋ยวเขาก็ไปโรงเรียน
ว่าเดี๋ยวก็ได้เลี้ยงอีก เดี๋ยวมันอยู่ตัวมันนี่มันก็เอาหั่นตัว โอ้ยมันจอดไหล
บ่เมื่อยกว่าติ ย่ำหยัง
ข้างควายพอดี ไม่ยัง
เดี๋ยวจะต้มแห้งต้มแห้งแบบมันเหี่ยวลงไปไหม หยาบไป
ที่เราไปซื้อไว้ว่าอย่าง
พอดีเนี่ย พอดี
แซ่บเลย
อืมแซ่บ
อยู่หน้าหมดเนาะ
นี่แซ่บ
อยู่บ้านเอี่ยมเนาะโอ้ยสองตอน
นั่นพอที่เราต้มด่วนมันสันหยาบ
เจนหันหน้านี่ใครมือนู่นนี่เว้ย
กินได้
เห็น โอ้
มันหน่วยใหญ่บาดต้มมันโดนบาดโอ้ยกินบ่ได้เลย หยาบแห้ง
ไม่เห็นเขียวเลย
ต้มผักสุก
เขียวหนัก
เหลืออยู่แล้วก็เอาไปให้มัน มันบ่เบิดหรอก
หลายอยู่40 บาท
ถุงบักใหญ่ไปบ้านทำไมบ่เนาะ
ปีนี้มีอย่างหนึ่งท่านคิดอยากให้ท่านได้กิน ลาบญี่ปุ่น
ยังก็
ตามอี
ลาบ
อืม
กินบ่เป็นเว้ย
อันนี้ก็เฮ็ดบ่เป็น
แต่น้ำมัน
กับหยังอันที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดคืออ้อมนั่นนะเขาเอิ้น
อ๋อน้ำมันบ่
อ๋อกระปูคือว่า กินบ่เป็น
เขาว่าอีกคนได้ค่ะแม่นปดคอยแห้งไปมันยังจะมีมันยังสิขุ่น
มันบ่เคยกินแต่น้อยนำน่ะมันก็มีส่วน
แห้ง
แต่ผมนี่ประเภทปูนี่ของลาเลย
แม่นบ่
แต่คนนี่กินโคตรรู้เลยล่ะ เรื่องก็ยังกินอยู่
ว่า
เออนี่หยังเลยนี่ ตั้งกล้องก่อน
บางรายนั่ง